มื้อนี้ครับ สวัสดีครับ พ่อยาหำโต้งเหมือนเก่าครับผม คือเก่าคนเดิม มื้อนี้อยู่ตลาดศรีธาตุนะครับเนาะ เนี่ยพาไปเบิ่งควายเถิกใหญ่เพิ่น ควายเถิกใหญ่เพิ่น ลูกตัวใดก็ได้ ลูกเก้าเจริญ สูงเท่าใดครับตอนนี้ สูง 143 โอ้ย เป็นตาหน่ายเด้อพี่น้องเอ้ย จักปีได้ ปี 6 เดือนครับพี่น้อง ปี 6 เดือน หน้าตาดีนะครับผม เบิ่งแข้งเบิ่งขาเพิ่น เล็บเพิ่น เนี่ย ตาแต้มแก้มจ้ำ อัตลักษณ์ชัดเจนนะครับเด้อ เนี่ย เบิ่งหน้าตาเพิ่นหล่ออยู่เด้ แต่ว่าเจ้าของเพิ่นบ่หล่อบ่ หล่อส่ำกันบ่กับควาย <laughs> นี่ครับ เบิ่งท้ายเพิ่น เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งท้าย ขวัญเพิ่นก็จับดีเด้อ
สูง 130
นี่ครับ ผิวพรรณก็ดี ไข่ก็งามอยู่ครับ หางก็บ่ดอกแล้วครับผม ท้ายใหญ่ท้ายดีอยู่ โอ้ พอซื้อของเราอยู่ดอก เปิดไว้หลายปานใดอ้าย
ไว้ 11 ครับ
11
แม่นครับ
110,000
แม่นครับ
ต่อรองได้ป่ะครับ
ต่อรองได้
ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ควายอยู่ไสครับนี่
ควายอยู่อุดรครับ
ควายอุดรเนาะ ควายอยู่อุดร เบอร์โทรเนี่ยอ้าย
061 ครับ
061
053
053
3352
3352 อ้ายหยังครับ
ชื่อเท่ครับ
ไอ้เท่เนาะ เสี่ยเท่ เปิดไว้ 110,000 นี่ครับ ติดต่อไอ้เท่ได้เลยครับ ด้วยตามเบอร์โทรได้นะครับเนาะ ราคาก็ต่อรองได้นะครับพี่น้องเด้อ โอ้ ใหญ่ๆ ครับ ลูกเก้าเจริญ เอกสารครบไว้ เอกสารครบด้วยครับ ลูกเก้าเจริญนะครับ เอาครับผม ครับผม ดีครับ